ตรงไปนิพพานไม่ต้องกลับตัวนะงวดนี้นะจัดหนักเลยนะงวดนี้อ่ะถ้าติดต่างว่าห้ามาเนี่ยตัวจับคู่อยู่นี่นะเนี่ยสรุปเลขเลยงวดนี้มีฮานะได้เงินใช้อ่า
ครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับตัวเลขจากลุงเล้งวัดบางนมโคครับตัวเลขที่นำเสนอไป ลุงเล้งนะครับฟันธงไปที่หมายเลขเก้านะครับสังเกตจะมีเก้า สองขีดแล้วก็มีสามอีกหนึ่งขีดนะครับงวดที่ผ่านมาเน้นเก้าครับแต่ไปเข้าชุดตัวรองนะครับเป็นหมายเลขสามครับจับคู่ได้สาม สอง สาม แปด สาม สี่ สาม ห้าแล้วก็สาม เจ็ดนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาสูตรหวยของเล้งก็ถือว่าพลาดไปนะครับ ก่อนในคลิปนี้ครับพาสมาชิกทางบ้านครับมาอยู่ที่วัดบางนมโคครับอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับก็จะมาตามติดสูตรหวยของลุงเล้งวัดบางนมโคครับงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแอดเองก็เป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอเหมือนเช่นเคยนะครับก็นำมาฝากเพื่อเป็นแนวทางให้กับสมาชิกที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับก่อนอื่นนะครับก็พาสมาชิกทางบ้านครับมาจุดธูปขอโชคจากเจ้าแม่ตะเคียนสองพี่น้องนะครับเจ้าแม่ตะเคียนอบเชยแล้วก็เจ้าแม่ตะเคียนสารไดที่วัดบางนมโคครับต่อมาก็มารับชมจากการ ลุ้นตัวเลขนะครับเป็นการเสี่ยงโชคจากการจุดธูปตัวเลขก็มาติดตาม รับชมไปพร้อมๆกันครับ
ภาพพอดีว่าพศสี่แปดหนึ่ง เกิดสี่หนึ่งแปดตายสี่แปดหนึ่ง แล้วก็โบสถ์ที่เขาสร้างก็สี่แปดหนึ่ง โบสถ์โบสถ์ที่เราไปรอดกัน
เอฟ ซี ทุกท่านภายในประเทศไทยและนอกต่างประเทศอ่าตะเล้งเดินทางมาถึงวัดบางนมโคนะเดี๋ยวงวดนี้นะ เอฟ ซี ทุกท่านนะปังปังเลยนะ โอเชปังหายเลยงวดนี้ เน้นตัวเดียวนะ ตัว ตัวไหนขออภัย อ่าใบให้ ส, สวัสดีสวีดัต เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ภายในประเทศไทยแล้วก็รออยู่ต่างประเทศนะตาเล้งก็เดินทางมาถึงวัดบางนมโคเรียบร้อยนะก็ก็งวดงวดที่แล้วก็ผ่านไปนะเงินทองไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวก็ได้กลับนะก็ออกจากนี้ใครใครจะไปถูกแล้วนะเก้ากับสามงวดที่แล้วตาเล้งนะนะฟันธงหมายเลขเก้าเก้าไว้มาสามเสือกมาอีกงวดงวดก่อนง่ามันออกแปดสามข้างบนแล้วก็เสด็จลงมาข้างล่างออกออกออกที่ผ่านไปนะแต่แต่สามข้างล่างอีก
ครับ ครับ
มีอะไรที่ทำที่ทำไม่ได้นะเราต้องยอมรับเขานะ
ครับ
เขาเขาทำงานยกทีมกัน ไอ้คำว่าหวยล็อกน่ะนะหวยไม่ล็อกน่ะอย่าไปเชื่อนะ นะ
ครับ
จำได้ไหมละเก้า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 เจ็ดนะอยากจะซื้อหวยดีเด่นนะต้องดูต้องดูให้ดีๆนะต้องต้องมีสักกระเบือเสือกสักกระเบือห้อยหวยดีเด่นนะ
ใช่
นะ แล้วก็งวดนี้นะ เอฟ ซี ติดตามนะ วันนี้ตรงๆไปนิพพานไม่ต้องกลับตัว ครับเพิ่งเพิ่งได้เพิ่งได้มาเนี่ยยังยังยังอยู่ในพุงเลย นะหวยกำลังทยอยเดินทางมา เนี่ย ยิงยิงเฉพาะ สุสุภาพสตรี สุภาพบุรุษเราไม่สู้อยู่นะ อืมอ้าว เอฟ ซี ทุกท่านเปิดดูดีๆนะเปิดเปิดเออเปิดเปิดชมดีๆนะงวดนี้ตำราเต็มหนึ่งสองสามห้านะ นะงวดนี้ไม่ต้อง mark นะ mark เดี๋ยวเสร็จเจ้ามือนะเดี๋ยวตาเล้งจะบอกให้จับคู่เลยนะตรงๆไปนิพพานไม่ต้องกลับตัวนะงวดนี้นะ จัดหนักเลยนะงวดนี้อ่ะถ้าติดต่างว่าห้ามาเนี่ยตัวจับคู่อยู่นี่นะเนี่ยสรุปเลขเลย งวดนี้มีฮานะได้เงินใช้อ่ะ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าเจ็ดห้าเก้า แค่นี้ห่างนะ เอฟ ซี ฟังดีๆนะย้อนเที่ยวนะ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าเจ็ดห้าเก้า คู่เงินคู่ทองเลย นะงวดนี้ถล่มเจ้าโชคดีนะทั้งหมดนะภายในประเทศไทยและต่างประเทศด้วยนะแต่แต่แต่เล้งก็มีมีเท่านี้นะ ขอให้โชคดีนะ แทงหวยก็ถูกนะอ่าถูกได้เงินใช้งวดนี้
ครับ
โชคดีโชคดีสวัสดีครับสี่สี่แปดหนึ่งอ่ากระทงเล่นได้
ครับ ครับ
เนี่ยถ้าถ้าซื้อถ้าซื้อลอตเตอรี่นะนะถ้าถ้าซื้อลอตเตอรี่นะนะติดหนึ่งติดสองติดสามติดห้าไว้
อืมครับ
พอดีไปเข้าสามตัวท้าย
อืม
อ่าเข้าสองตัวล่างเนี่ยอยู่ในเนี้ย
ครับ ครับ
เลขล่างสี่แปดหนึ่งเดี๋ยวเปิดเปิดดูก่อน ขอแม่ตะเคียนนะอ่า สี่แปดหนึ่งอ่าสองแปดหนึ่ง หูไหล่มันเจ็บ นะอ่าอันนี้นะสี่แปดหนึ่งนะนะนะงวดนี้อ่ามาขอแม่ตะเคียนวัดบางนมโคแม่อบเชยแม่สลัดใดนะนะจากจากวัดบางนมโค อ่า เมตตาคุณนางอาลังเมตตา อันนี้มาจากวัดบ้านแพน หลวงพ่อพูน พุทธาภิเษก ตั้งแต่ปีห้าสิบสี่ สรีระหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนยังไม่ได้ชาชาปนกิจศพตาเล้งก็เป็นลูกศิษย์ปลายแถวเทกระถางล้างกระโถนนะเมตตาคุณนางอาลังเมตตาตรงๆรางวัลใหญ่ๆเลย